คุณกำลังฟัง หนุ่ยคุย Podcast
หนุ่ยคุย EP 2 นะฮะ ที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นประจำ ผมยังคงตั้งใจยึดมั่นกับ productivity วันละคลิป วันละตอนที่ผมจะพูดคุยกับทุกท่าน ราวๆ 22 นาทีนะครับ หวังว่าจะเป็นเลขสวย EP 1 ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้ว 22 นาที 22 วินาที แม่สวยงาม เอาละคนบ้าเลขอย่างเราวันนี้ชวนคุยเรื่อง PM 2.5 ดีกว่านะครับ ความรับผิดชอบที่คนเมืองควรจะมีต่อไปด้วยการเลือกรถยนต์ EV หรือพลังงานไฟฟ้าเอามาใช้ ทุกท่านครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขนำเสนอหนุ่ยคุยใน beartai Pod เพื่อหวังว่าจะเอาโพสต์ที่ปกติแล้วตัวเองก็เป็นคนชอบเขียน แล้วก็ชอบอ่านคอมเมนต์ของผู้คน เอามาขยายผลเล่าต่อเป็นเสียงนะครับ เพื่อหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันสำหรับการเผยแพร่ แล้วก็แน่นอนละชวนคุยชวนคิดไปกับเรื่องที่น่าจะแก้ไขปัญหาให้กับสังคมได้ ผมได้โพสต์เมื่อวันที่ 23 มกราคมนะครับ เอาจริงๆก็ห่างไกลจากวันที่บันทึกเสียงนี้อยู่พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ วันนั้นมันเพิ่งเริ่มกลับมาตื่นตัวกันเรื่องฝุ่น PM 2.5 ฝุ่นจริงๆไม่ได้หายไปนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงประมาณลมหนาวมาเนี่ยแหละปีใหม่คาบเกี่ยวจะธันวามกราเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่า PM 2.5 ก็จะกลับมามีค่าสูง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีคนพูดว่าก็เป็นเพราะการเผาไร่นะเพื่อจะทำการเกษตรใหม่ของกลุ่มชาวบ้านเกษตรกรรมเกษตรกรต่างๆเนี่ยก็จะลอยเข้ากรุงเทพก็เป็นประจำทุกปี แต่ว่ามันอดไม่ได้หรอกครับว่าเวลาจะถามหาความรับผิดชอบเนี่ยเราพูดกับคนเมืองด้วยกันเนี่ยมันเหมือนพูดง่ายกว่า ก็เลยมีคำกล่าวว่าก็ควรจะต้องมีความรับผิดชอบทางด้านของพลังงานรถยนต์ที่ใช้น้ำมันในการสันดาปนะหรือเผาไหม้เพื่อจะฉุดกระชากลากถูเครื่องพุ่งไปได้เนี่ยเราเปลี่ยนได้ไหมล่ะดีเซลนะซึ่งฝุ่นมันเม็ดใหญ่แน่ๆกับเบนซินซึ่งก็ถือว่ายังมี emission หรือยังมีมลภาวะอยู่ เราพอแก้กันไหวไหมนี่ก็คือข้อคิดข้อเขียนที่ทุกคนก็พยายามจะพูดคุยกันมาโดยตลอดนะครับผมได้รับแนวคิดดีๆจากการโพสต์ Facebook ในรอบนี้จากการที่ผมก็เขียนด้วยคำสั้นๆนะครับปกติเขียน Facebook จะค่อนข้างยาวแต่ครั้งนี้ผมเลือกใช้การเขียนลักษณะแบนเนอร์เลือกภาพพื้นหลังนะครับเป็นภาพเส้นเชือกเส้นด้ายที่มันมีฝุ่นขุยและผมก็เขียนว่าทางแก้ฝุ่น PM 2.5 แบบฉบับคนเมืองซื้อรถคันต่อไปต้อง EV เท่านั้นแหละครับการซื้อรถสันดาปใหม่ในวันนี้เท่ากับข่มขืนจมูกผู้คนต่อไปอีก10 ปีถ้าจะขยายให้ยาวกว่านี้ผมก็จะบอกว่าผมไม่ได้ว่าคนที่กำลังขับรถสันดาปอยู่นะครับเพราะว่าเข้าใจว่า อายุรถของแต่ละคนก็ยาวนานกันอยู่พอสมควร ส่วนบางคนมีเงินเยอะหน่อยก็อาจจะเปลี่ยนได้ไวขึ้น แต่ผมขอเพียงแค่ว่าไอ้คันหน้าหรือคันถัดไปที่คุณจะต้องซื้อแน่ๆเนี่ยแทนที่คุณจะไปซื้อรถยนต์สันดาปหรือประเภทเครื่องยนต์ใช้เบนซินหรือดีเซลมาอีกเนี่ยถ้าจะไปอย่างนั้นเนี่ย ขอซื้อเป็น EV ได้ไหมคุณจะได้ไม่ต้องข่มขืนจมูกผู้คนต่ออีก 5-10 ปีเพราะว่าเอาเข้าจริงรถ1คันก็มีอายุใช้งานประมาณนั้นแหละครับทีนี้ตัวผมเองเนี่ยถ้าโดยพื้นฐานการรณรงค์ทุกเรื่องที่ผม คิดว่าผมพอจะทำได้ด้วยเนี่ยผมจะไม่กล้าออกมาพูดถ้าผมไม่ได้ทำและถ้าผมพูดแล้วและผมไม่ได้ทำผมยิ่งช้ำใจ ครั้งที่ผมตัดสินใจซื้อรถ EV คันแรกเมื่อ 16 เดือนที่แล้วนะครับผมสั่งจองรถประมาณกลางปีก็คือทันทีที่ MG ZS ออกรุ่น EV ซึ่งผมได้มีโอกาสไปเป็นพิธีกรดำเนินรายการด้วยเนี่ยผมก็ค้นพบว่าถ้าผมพูดบนเวทีหรือพูดในสื่อว่าใช้กันเยอะๆนะครับ EV ดีมากๆเลยนะครับกับสิ่งแวดล้อมของเรา มันไม่มี emission หรือไม่มีมลภาวะเลยนะครับมัน zero นะครับมันศูนย์เลยครับเพราะว่าท่อไอเสียสักกะรูเดียวมันก็ไม่มีมาครับถ้าผมไม่ได้ซื้อมาใช้ผมก็คงจะ สักแต่พูดแหละครับ ก็เลยตัดสินใจบอกคุณพงศักดิ์ซึ่งเป็น Vice President ฝ่ายการตลาดเนี่ยบอกเขาตรงๆเลยว่าพี่ครับผมจองเลยได้ไหม พี่พงศักดิ์ก็ รู้สึก หน้าตาตื่นเต้นนะแล้วบอกว่าโอ้เหรอเอาเลยเหรอครับนะครับเดี๋ยวผมให้น้องดูแลให้สรุปก็คือผมเป็น คันแรกฮะได้เป็นคันแรกในประเทศไทยที่มีการนำเข้าจากจีนแล้วก็จัดจำหน่าย รถเบอร์001เนี่ยผมเลยล่ะคุณพงศักดิ์ก็ให้เกียรติมากนะครับมามอบป้ายรถจริงๆคือเอารถมาส่งมอบนั่นแหละแล้วก็มีแบบถือพวงกุญแจคุณเคยเห็นนะ แล้วก็ถ่ายรูปกันแชะแชะแชะนะครับก็ถือว่าเบิกฤกษ์กันไปก่อน ผมเข้าสู่ EV เดือนนี้น่าจะเดือนที่17แล้วล่ะเพราะว่ารับรถเดือนสิงหาคมนะช่วงปลายเดือนและนี่เราเข้าสู่กุมภาพันธ์แล้ว ปี 2019 นะลากผ่าน 2020 แล้วก็ 2021 ฉะนั้นผมก็จะพูดได้ว่ามันแทบไม่มีปัญหาเลยอันนี้ผมก็พูดกันตรงๆโดยที่ไม่ได้อ้างอิง ความเป็นยี่ห้อนะครับแต่ว่าด้วยการบำรุงรักษาที่ง่าย จากระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่มีเกียร์ไม่มีระบบน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับไม่ต้องใส่เกียร์น้ำมันเกียร์นี่เขามีกระปุกเล็กๆมานิดเดียวแต่ก็ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไรเข้าศูนย์ ก็ โดนไปครั้งเดียว410 บาท หลังจากการตรวจเช็คแบบทั้งระบบทั้งคันก็มีค่า อะไรดีล่ะ ยางรัดไอ้นั่นไอ้นี่อะไรเงี้ยซึ่งน้อยมากนะครับ ผมก็ คิดพิจารณาแล้วแหละว่าค่ายรถเนี่ยตัดสินใจยากอยู่ในการจะ fully EV ความหมายคือจะ นำทัพเข้าสู่ line up ใหม่ที่เป็น EV เต็มรูปแบบหรือเต็มสูบเนี่ย มันจะเป็นวงจรทำลายตัวเองครับ กล่าวคือศูนย์ซ่อมศูนย์บริการที่เคยคิดค่าบริการหรือชาร์จลูกค้าได้ครั้งละประมาณหลายพันหรือเป็นหมื่นเนี่ย เกมนี้มันจะจบลง เพราะว่า EV มันดูแลง่ายง่ายกว่าเยอะ แบตเตอรี่ก็อายุการใช้งานประกันไว้ 8 ปีใช่ไหมครับ ผมบอกเลยจากการเสียบชาร์จเสียบชาร์จทุกวันเนี่ย ประเภทยังไม่เต็มแล้วต้องไปชาร์จเนี่ย ยังไงมันเสื่อมแน่นอน ฉะนั้นใน 8 ปีนี้ลูกค้ายังไงก็ได้เปลี่ยนแบตฟรี ในเกณฑ์มาตรฐานที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ในเคสของการดูแลรักษาอื่นๆ มันแทบไม่มี เราเลิกค่าน้ำมันได้เราไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันเอาเป็นว่าผมลืมการเข้าปั๊มไปเลย เข้าอย่างมากก็คือไปเข้าห้องน้ำกับซื้อกาแฟนะฮะซึ่งก็ไม่ได้ไปซื้อหุ้น OR อะไรกับเขานะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ครับเมื่อผมโพสต์ลงไปแล้วว่าทางแก้มันน่าจะเป็นความรับผิดชอบระดับที่ทุกคนจะคิดถึง electric vehicle หรือ EV เนี่ยเป็นคันต่อไปได้ ถ้าวันนี้คุณยังแพ้ดีไซน์ แพ้ความรู้สึก เป็นใช้คำว่าหลงไหลความสวยอะ่ะแล้วไปซื้อรถสันดาปมาอีกเนี่ย มันก็ข่มขืนจมูกกันต่อแล้วครับ เพราะว่าตูดมันยังมีรูปล่อยควัน จะควันมากควันน้อยมันก็มีควันอยู่ดี และหลาย ๆ คันผสมกันมันก็เป็นควันที่มากอย่างที่เราเห็น ปักกิ่งขนมกรอบๆเอ้ย ปักกิ่งเมืองหลวงของจีน แก้ไขปัญหานี้ด้วยฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับ ก็คือออกมาตรการเรื่อง EV จูงใจอย่างมหาศาล แล้วก็ประชากรก็เปลี่ยนจริง ๆ รวมถึงมอเตอร์ไซค์รถเล็กเนี่ยยังเป็นไฟฟ้าเลย แล้วก็ควันก็หายจริง ๆ นะครับ ดังภาพที่เราเคยเห็นกันเปรียบเทียบ ทีนี้หลายคนก็เป็นธรรมดานะครับ เวลาโพสอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาใช้กันอยู่เชื่อกันอยู่ และเขารู้สึกว่ามันกระทบเนี่ย มันก็จะต้องมี reaction กลับมา ผมได้รับ react จากโพสต์นี้ 1,400 ท่านนะที่ engage เข้ามา แล้วก็มีการแชร์ไปไม่มาก 41 แชร์ แต่ว่าความคิดเห็นเนี่ยมีมาหลักร้อยนะครับ ผมจะขอเลือกอ่านความเห็นที่ผมใช้คำว่า most relevant ขออภัยออกเสียงไงนะ relevant relevant most relevant อันนี้ Facebook มันจัดให้ มันรู้ว่าอะไรคนชอบ คุณพิริยะสัมพันธรักษ์นะฮะ กูรูด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับ ลูกชายของกูรูตลาดหุ้นนะฮะ ก็เรียกว่าเขียนมาดีนะ คุณพิริยะนี่เป็นคนมีความคิดความอ่านมากนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Facebook ผมด้วยก็คือ ผู้คนที่เข้ามาพูดคุยนี่ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ทุกคนที่เข้ามาก็มาเต็มจัดกันเต็มที่ คุณพิริยะเขียนแบบนี้ครับ จริงๆแล้วฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ที่มันเกิดจากรถยนต์นั้นเนี่ยเป็นสัดส่วนราวๆ 10% ของฝุ่น PM 2.5 ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ มีงานวิจัยของทาง UK คืออังกฤษ น่าสนใจว่าฝุ่นจากรถยนต์นั้นส่วนใหญ่มาจากการเสียดสีและสึกหรอของยางและผ้าเบรกมากกว่าไอเสีย อันนี้วัดในรถร่วมสมัยที่ผ่านมาตรฐานยูโร 4 ขึ้นไป สำหรับในไทย factor สำคัญมากอย่างหนึ่งคือ Urban Heat Island Effect ซึ่งแก้ได้ยากมากๆเนื่องจากเกิดจากผังเมืองที่ล้มเหลว ความหมายคือเรามีผังเมืองที่มันมีลักษณะเป็นเหมือนเกาะกำบังนะที่มันจะ กระจาย การถ่ายเทอากาศยากประมาณนั้นนะอันนี้คือ เสียงผมเองนะ ที่คุณพิริยะเขียนไม่ได้พูดถึงตรงนี้อันนี้ผมเสริม หลายประเทศพยายามแก้โดยการรณรงค์เพิ่มหลังคาสีเขียวส่วนสาธารณะพื้นที่สีเขียวเพื่อลดความแตกต่างของอุณหภูมิในเมืองกับนอกเมือง ความแตกต่างของอุณหภูมินี้ทำให้พื้นที่บริเวณเมืองเกิดปรากฏการณ์ที่อากาศร้อนลอยขึ้นสร้างความกดอากาศต่ำในตัวเมือง และเมื่อออกไปชานเมืองมวลอากาศตกลงเพราะอุณหภูมิที่ลดลงทำให้อากาศจากภายในเมืองไหลเวียนกลับเข้าสู่ตัว ใหม่อีกรอบส่งผลให้ฝุ่นไม่สามารถถูกระบายไปในพื้นที่ต่างๆได้ อันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมมาซึ่งอธิบายไว้ดีมากอยู่แล้วผมไม่ต้องเติมก็ได้ และในช่วงฤดูที่ลมจากทางเหนือพัดพาฝุ่นมาด้วย เมืองที่มีความแตกต่างจากอุณหภูมิก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวดักฝุ่นจนกว่าจะมีลมแรงๆมาพัดฝุ่นพาฝุ่นนั้นออกไป สุดท้ายก็เห็นด้วยกับพี่หนุ่ยครับว่าถ้าซื้อใหม่ไปเนี่ยว่าหมายซื้อรถนะไฟฟ้าอาจดีกว่าไม่ใช่เพราะสะอาดกว่าแต่เพราะมันยังไม่สะอาดกว่าฮะ แต่เป็นการสนับสนุนทุนให้มันสะอาดกว่าได้ในอนาคตนี่ อันนี้เป็นนัยยะนะความหมายนี้ดีเพราะถ้าไม่อุดหนุนมันก็ไม่พัฒนาสินะ แต่วันนี้ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับปลอแต่ถ้าเทียบกับเครื่องดีเซลที่ไม่ได้ผ่าน Euro 4 Euro 5 ซึ่งบ้านเรายังมีขายอยู่เต็มเลยยังไงไฟฟ้าก็สะอาดกว่าเยอะครับ สรุปก็คือคุณพิริยะสัมพันธรักษ์นะครับบุตรชายอาจารย์ฉลกนะผมนึกชื่อคุณพ่อออกแล้วไม่ได้ล้อชื่อพ่อนะแต่เป็นว่าทุกคนในวงการหุ้นเนี่ยรู้จักกันดีเขาก็พูดแบบนี้แหละครับ ว่าเห็นด้วยกับพี่หนุ่ยว่าถ้าซื้อใหม่ไปไฟฟ้าอาจดีกว่าไม่ใช่เพราะสะอาดกว่า หรือเพราะยังไม่สะอาดกว่าแต่เป็นการสนับสนุนทุนให้มันสะอาดกว่าได้ในอนาคต กล่าวคือ economy of scale จะเกิดได้นะครับรถมันจะถูกพัฒนาต่ออีกว่าง่าย ทีนี้ก็มีคนมาถามนะครับอย่างคุณอภิรักษ์ว่าพอจะมี reference ไหมครับว่าไอ้ที่ว่ามลพิษมันแค่จากรถยนต์ 10% เนี่ยนะมันยังไง คุณพิริยะก็หามาให้นะฮะเป็นเว็บไซต์จาก ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของสหภาพยุโรปนี่แหละนะครับ ก็ลอง มีอ้างอิงผลการวิจัยจาก UK Government มาสถาบันชื่อ CGTN Europe เอาเป็นว่าข้อนี้จริง แต่ทีนี้ครับ พี่ตราชูนะผมเนี่ย ตัดสินใจดึงโพสต์นี้เมื่อวันที่ 23 มกรากลับมาพูดในเดือนกุมภาวันนี้เนี่ย เพราะพี่ตาชูเนี่ยแหละครับ พี่ตาชู กาญจนะสัตติยา ขออภัยเดี๋ยวนะสถิตยะเดี๋ยวนะ กาญจนะสถิตยะนะครับ ขออภัยถ้าผมอ่านผิดนะครับ พี่ตราชู แต่พี่ตราชูเป็นพี่ชายที่ผมเคารพนับถือ แล้วก็ เป็นคนหัวใจสิงห์อีกคนที่ผม เห็นแววตาความมุ่งมั่นในหลายเรื่อง แม้ปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่บริษัทสิงห์นะครับ แต่ว่าเขามี DNA นี้เต็มเปี่ยม พี่ตาชูพูดว่าตราบใดที่การผลิตไฟฟ้าของเรายังมาจากถ่านหิน การใช้รถไฟฟ้าก็คือการเพิ่มการใช้ถ่านหินอยู่ดีครับ เพราะต้องเผาถ่านหินเพิ่มให้เป็นไฟฟ้าส่งมาชาร์จรถไฟฟ้าครับ พี่ตาชูก็แนบนะครับ สัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า ตามแผน PDP 2015 ซึ่งได้อ้างอิงปี 2558 นะพุทธศักราชนะครับ แล้วก็ 2579 อันนี้ก็คือในอนาคตอันไกล ก็จะเห็นแล้วว่าก๊าซธรรมชาติ 65% ใช่ไหมที่เป็นในไทย ส่วนถ่านหินนำเข้า 9% ลิกไนท์ 10% นะครับ แล้วก็พลังงานหมุนเวียนทำได้เพียง 7% ในปี 58 ที่ผ่านมา แล้วก็ใช้น้ำต่างประเทศน้ำ 6% นี่ก็คือลาวนั่นเองใช่ไหมที่ปั่นไฟจากน้ำ แล้วก็เราซื้อไฟจากลาวอยู่นะทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มีสีน้ำเงินพลังน้ำในประเทศก็เขื่อนเราเอง 3% ทีนี้ฝั่งปี 79 ฮะ 2579 ก๊าซธรรมชาติจะเหลือ 37% ส่วนถ่านหินนำเข้าจะกลายเป็น 17% งงเหมือนกันมันใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ลิกไนท์ 6% นิวเคลียร์นะถ้าเกิดจัดการได้นะนิวเคลียร์เพื่อสันติเนี่ย นะ 5% แล้วก็พลังงานหมุนเวียน 18% อันนี้มากขึ้นนะครับน้ำจากต่างประเทศก็ 15% มากขึ้นเหมือนกันในประเทศลดลงเหลือ 2% ทั้งนี้ทั้งนั้นฝ่ายสื่อสารองค์การของกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นคนจัดทำ หน้าตานี้ขึ้นนะครับ มันก็เลยเกิดคำถามว่า ตกลงไฟฟ้าที่เราเรียกกันว่าเป็นพลังงานสะอาดเนี่ย มันสะอาดจริงไหม นะในเมื่อเรายังได้มันมาจากถ่านหินอันนี้คุณสไลทรนะครับเพื่อนสมัยศรีวิกรผมก็เขียนขึ้นมา ผมตอบแบบนี้ครับอันนี้ผมตอบคุณสไลทรโดยตรงเลยผมบอกว่าปัญหาใครคนนั้นแก้ครับ ตอนนี้ขอให้เราแก้ ในท้องถนนของเราก่อนครับ ซอยบ้านเราหมู่บ้านเราโรงเรียนลูกเราถนนไปที่ทำงานเรา ส่วนอากาศที่โรงไฟฟ้าให้เจ้าของโรงงานเขาแก้ครับฉะนั้นปัญหาใครคนนั้นแก้ช่วยกันครับ นี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดออกเวทีแล้วนะว่า เราซื้อ EV มาขับเนี่ยโอเควันนี้มันพอจะซื้อไหวเพราะต่ำล้านมันเริ่มออกมาแล้วมันทยอยเข้าสู่ตลาดส่วนไอ้ถูกมากๆอย่าง 400,000 500,000 เอาจริงๆมันไม่ใช่รถนะครับมันคือแกดเจ็ตจ่ายตลาด ฉะนั้นในภาพของความเป็นรถจริงๆเนี่ยคุณจะคาดหวังได้ตั้งแต่ราคาต่ำสุดคือ 988,000 อันนี้คือ ZSEP ขออภัย MGEP นะครับซึ่งมาจาก Roewe นะในจีนนะครับหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยนะก็เป็นเครือของ SAC Motor แล้วเขาก็มาเมืองไทยก็ใช้แบรนด์ว่า MGEP ทีนี้ถ้าเป็น ZSEV ก็119นะครับราคายังไม่ลดแต่มี 0% ผ่อนได้4ปีอยู่48เดือน แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆนะครับก็ยังไปล้านกลางๆถึงล้านปลายๆ2ล้านกว่า3ล้านนี่จะเริ่มเป็นแนวแบบ รถยุโรปแล้วนะครับฝั่งจากัวนี่ I-Pace ก็5 ล้าน 5แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมบอกว่าถ้าคุณซื้อรถ EV มา เราก็แก้ในท้องถนนของเราเองก่อน ซอยบ้านเราที่เราขับผ่านหมู่บ้านของเราโรงเรียนลูกเราหรือถนนไปที่ทำงานเรา ไม่มีควันออกจากรถเราเราแก้ปัญหาได้ทันทีครับ ส่วนอากาศที่โรงไฟฟ้าก็ให้เจ้าของโรงงานเขาแก้กันซึ่งเอาจริงๆกระบวนการจะเป็นโรงงานได้เนี่ยมันไม่ง่ายนะ มันไม่ได้ว่า อยู่ๆเอาถ่านหินมาเผาปึ้งปั้งและควันออกมาขโมงโฉงเฉงมันก็ต้องมีการบำบัด เพื่อนผมทำโรงไฟฟ้าชีวมวลเขาก็บอกโอ้มาตรฐานกว่าจะ ตั้งได้นี่มันไม่ง่ายมันปล่อยออกมาน้อยมากๆนะเขาใช้การเผาขยะกับเผาทางการเกษตร เขาเรียกว่าเป็นวัสดุเนี่ยนะมันจะมีชื่อเรียก มันจะเป็น เขาเรียกว่าเศษทางการเกษตรนะพวกที่เขาทำการถางเสร็จเอามาแล้วเขาก็จะเอามาเผาทำลายแล้วก็กลายเป็นพลังงานได้นะครับ ฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นครับ พี่ตราชูนะก็ มาบอกข้อมูลเพิ่มเติมให้กับคุณสไลธรนะครับบอกว่าอย่างนอร์เวย์เนี่ยผลิตไฟฟ้า 93% จากพลังงานน้ำนะ ฉะนั้นเนี่ยการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นที่นั่นก็เท่ากับการปล่อย CO2 ลดลงนะและพี่ตราชูก็เน้นว่าเขาพร้อมมากแล้ว นะครับ ก็แน่นอนละด้วยความที่เมืองไทยเราถูกตั้งคำถามเยอะเหมือนกันมันพร้อมเหรอ ชาร์จที่ไหนอ่ะชาร์จที่ไหนอ่ะเนี่ยคำนี้ได้ยินกันตลอด ผมก็ในฐานะออกตัวไปก่อนเดือนที่17นะฮะ16เดือนเต็มๆผมตอบได้เลยว่า ผมแทบไม่ได้ไปชาร์จข้างนอกเลยครับ การชาร์จข้างนอกตามจุดสาธารณะเกิดขึ้นในช่วงแรกที่ผมอยากจะลองของเท่านั้น คุณฟังดีๆนะครับ เราแค่จะลองของว่ามันชาร์จได้ไหม และมันก็ชาร์จฟรีในหลายๆที่ใช่ไหมเพราะว่ามันยังเป็นเขาเรียกว่า เฟสแรกมากๆของ EV นะส่วนใหญ่เขาทำเป็นภาพลักษณ์กันเขาก็อยากให้เอารถไปจอดใช้หาที่จอดรถง่ายตามห้างตามอะไรต่างๆที่เขามีวิสัยทัศน์เนี่ยเราเข้าจอดง่ายเลยนะแต่ก็จอดนานมากไม่ได้นะครับเกรงใจคนอื่นเขาเพราะว่ามันมีช่องเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น16เดือนเต็มๆหลังจากที่ลองของกันจนจุใจเนี่ยว่าตรงไหนชาร์จฟรีได้บ้างเนี่ยผมกลับมาชาร์จบ้านทุกวันครับเนี่ยวันนี้ขณะผมคุยกับคุณผู้ชมอยู่ผมก็ชาร์จที่บ้านเรียบร้อย การชาร์จก็6ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมกับแบตประมาณ40กิโลวัตต์อาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าแบตมันใหญ่กว่านี้ก็นานกว่านี้แต่คนเรามันนอน8ชั่วโมงอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใช่ไหมนี่ผมยังติดทำทีวีอยู่นะเนี่ย <laughs> โทษติดทำวิดีโออยู่ทำคลิปอยู่ ยังเรียกท่านว่าคุณผู้ชมอยู่ แต่คุณผู้ฟังลองคิดดูนะว่าเรานอน8ชั่วโมง นะแล้วเราก็จะต้องมีช่วงบวกลบใช่ไหมก่อนที่เราจะหลับลงไปหรือตื่นแล้วกว่าจะบิดขี้เกียจกว่าจะแต่งตัวออกจากบ้าน ฉะนั้นเนี่ย1ก้อนอย่าเรียก1ถังนะ1ก้อนเนี่ยกลับบ้านทุกวันเนี่ยคุณเป็นพ่อบ้านชั้นดีเนี่ย คุณชาร์จเต็มทุกวันครับและอย่าลืมว่า6ชั่วโมงครึ่งมันคือ0ถึง100แต่ชาร์จจริงเนี่ยคุณไม่ได้หมด0คุณเหลือกลับบ้านเนี่ยมี 30% 20% คุณต้องมีนะส่วนใหญ่ถ้าขับไม่มากก็ 50% 60% คุณไปชาร์จต่อตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปัญหาหลักเลยไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยแล้วก็แวบเดียวเต็ม โดยที่อย่าไปคิดถึงการต้องใช้จนจะหมดเหลือ 3% 5% แล้วค่อยชาร์จไม่ใช่ เจอแท่นชาร์จที่บ้านคุณชาร์จเลย คุณจะเลิกถามหาจุดชาร์จอื่นไปเลยครับฉะนั้นเนี่ย ไอ้วิธีคิดที่ จะถามว่าระบบเมืองไทยพร้อมเหรอโครงสร้างพื้นฐานพร้อมยัง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตั้งคำถามเพื่อที่คุณจะไม่เปลี่ยน อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังคนส่วนใหญ่ในสังคม หลังจากที่ผมพูดประเด็นนี้และถกเถียงกันอยู่ ในแบบอารมณ์ดีนะครับ ในแบบมารยาทงาม มีวัฒนธรรมทางสังคมเนี่ย คนที่ตั้งคำถามส่วนใหญ่จากการวิเคราะห์สงสัยของผม จากด้วยพูดคุยหรือแม้กระทั่งในโซเชียลเนี่ย ผมค้นพบว่า เขาเหล่านั้นตั้งคำถามเพื่อที่จะไม่เปลี่ยนมัน เพราะคนส่วนใหญ่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครับแต่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยคนอื่นเปลี่ยนก่อน แล้วฉันค่อยเปลี่ยนตามถ้าคุณไม่ได้มีหัวใจความเป็นไพโอเนียอย่างแท้จริง ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเครื่องเสียงนะครับ <laughs> คุณจะเป็นผู้นำได้เนี่ยคุณต้องกล้าฉีกไปก่อนกล้าทำไปก่อน ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าผมในฐานะคนดำเนินรายการวันนั้นเปิดตัว ZSEV ทำคลิป ZSEV และบอกว่ามันดีเหลือเกิน พลังงานสะอาดแต่ถ้าผมไม่เปลี่ยนผมก็แค่สักแต่พูดแล้วครับฉะนั้นผมขอที่จะทำด้วยดีกว่า ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่า เราจะไปกันได้ในสังคมนี้ ผมก็คิดว่าท่านที่มีความพร้อมผมยืนยันอีกครั้ง คำว่าซื้อรถคันต่อไปต้อง EV เท่านั้นแล้ว ผมยืนยันและผมไม่ได้บังคับว่าท่านจะต้องรีบซื้อเดี๋ยวนี้ ท่านรอจนรถ คันปัจจุบันของท่านหมดสภาพ แต่ขอแค่ว่าอย่าไปพลาดซื้อรถสันดาปมาใช้อีก เพราะคุณจะต้องอยู่กับระบบนั้นไปอีก 5-10 ปี ZSEV ไม่ใช่รถในสไตล์ที่ผมชอบนะครับ ความหมายคือการออกแบบ โอเคดูยุโรป ใครๆบอกสวย แต่ผมก็มีรถที่ชอบมากกว่าอย่าง Toyota CHR ผมบอกตรงๆครับทุกวันนี้มองไปตามท้องถนน ผมก็รู้สึก เจ็บแป๊บๆ แต่มันไม่ได้ช่วยครับ ถ้าผมยังคงซื้อ Toyota CHR ซึ่งแม้เป็นไฮบริดแต่ก็เป็นสันดาปอยู่ดี วันนี้ 22 นาทีที่เราพูดคุยกันนะครับ ดีใจที่ร่วมสรรสร้างเรื่องราวนี้ในหนุ่ยคุย Podcast
พบกันได้ใหม่กับหนุ่ยคุย Podcast ใน beartai Pod